ถ้าพระฉันเช้าแล้วยังมาฉันเพลอีก โดยของนั้นไม่ใช่เดนมันผิดวินัย ดูพระวินัยเรื่องการฉันอาหารของพระภิกษุในแต่ละวันที่ถูกต้องเล่ม4หน้า500 หนึ่งภิกษุใดฉันเสร็จห้ามพัดเสร็จแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีซึ่งของฉันก็ดีอันไม่ใช่เดนเป็นปาจิตตี
อืม
แล้วก็ขอยกพุทธวจนะนะครับดูคำสอนของพระบรมศาสดาเรื่อง การฉันหนเดียวเล่ม18หน้า 256 ครั้งนั้นแลมีพระผู้มีพระภาคเจ้า
อ่าฮะอืม
ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสมัยหนึ่งพวกภิกษุ ได้ทำจิตเราให้ยินดีเป็นอันมากเราขอเตือนภิกษุทั้งหลายว่าในที่นี้ว่า
อ่า
ภิกษุทั้งหลายเราฉันอาหารหนเดียวเมื่อเราฉันอาหารหนเดียวอยู่แลรู้สึกว่ามีอาพาธน้อยลำบากกายน้อยเบากายมีกำลังและอยู่อย่างผาสุก ภิกษุทั้งหลายถึงพวกเธอก็จงฉันอาหารหนเดียวเถิด แม้พวกเธอฉันอาหารหนเดียวก็จะรู้สึกว่ามีอาพาธน้อย